สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่กำลังเป็นประเด็นแล้วก็มีคนพูดถึงอยู่ในตอนนี้ชาวเนติเซนเกาหลีนั้นกำลังให้ความสนใจกับข่าวนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับนั่นก็คือข่าวของซึงรีอดีตสมาชิกจากวง BIGBANG นะครับในตอนนี้นั้นทางศาลฎีกาได้มีการประกาศได้มีการพิพากษาออกมาแล้วว่าซึงรีนั้นจะถูกจำคุกเป็นเวลา 1.5 ปีนะครับเช้าของวันนี้นะครับวันที่ 26 พฤษภาคมทางศาลฎีกาของทางประเทศเกาหลีใต้นั้นได้มีการสรุปเกี่ยวกับคำพิพากษาออกมาแล้วได้มีการประกาศออกมาให้ซึงรีนั้นที่อยู่ในระหว่างพิจารณาอุทธรณ์นะครับโดยในเช้าของวันที่ 26 พฤษภาคมนะครับทางศาลฎีกาของเกาหลีใต้ได้มีการประกาศออกมาเกี่ยวกับข้อสรุปคำพิพากษานะครับของซึงรีโดยในก่อนหน้านี้นะครับซึงรีนั้นถูกฟ้องในข้อหาทางอาญารวมกันทั้งหมดเป็น 9 กระทงนะครับสำหรับความผิดที่ซึงรีได้กระทำไว้ตั้งแต่เดือนมกราคมของปี 2020 เป็นต้นมารวมไปถึงการค้าประเวณีนะครับที่ผิดกฎหมายมากๆเลยของทางประเทศเกาหลีนั้นการพนันในต่างประเทศอย่างผิดกฎหมายก็ด้วยรวมไปถึงการเผยแพร่เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางเพศนะครับที่ถ่ายทำกันอย่างผิดกฎหมายการยักยอกและข่มขู่ทำร้ายร่างกายซึ่งก็ถือว่าแต่ละคดีแต่ละเรื่องราวนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากๆนะครับโดยเฉพาะทางประเทศเกาหลีนั้นเนี่ยกฎหมายเหล่านี้นะครับควบคุมความรุนแรงต่างๆแล้วก็ควบคุมเรื่องราวต่างๆกันไว้อย่างถี่ถ้วนและบทลงโทษต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับในการสรุปคดีต่างๆของซึงรีนั้นแฟนๆรวมไปถึงชาวเน็ตนั้นก็กำลังให้ความสนใจแล้วก็คอยติดตามข่าวสารมาตลอดจนในวันนี้นะครับก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วซึ่งในตอนนั้นเองระหว่างที่กำลังพิจารณาคดีอยู่ในชั้นศาลทหารเบื้องต้นซึงรีเนี่ยเคยได้รับโทษนะครับจำคุก 3 ปีหลังจากที่ตัดสินมาว่าความผิดของซึงรีมีทั้งหมดอยู่ 9 ข้อหาด้วยกันหลังจากนั้นมานะครับก็มีการยื่นอุทธรณ์ต่างๆศาลทหารสูงสุดเนี่ยก็มีการประกาศลดโทษออกมานะครับจนในตอนนี้นั้นก็ได้มีการสรุปคดีสรุปข้อพิพากษาออกมาแล้วว่าโทษของซึงรีที่จะได้รับนั้นจะเหลือเพียงแค่ 1.5 ปีเป็นการจำคุกเพียง 1.5 ปีนะครับโดยในตอนนี้เองนะครับซึงรีนั้นถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำทหารตั้งแต่มีการสิ้นสุดการพิจารณาคดีในช่วงของเดือนสิงหาคมในปี 2021 นะครับนั่นก็คือปีที่แล้วโดยในตอนนี้นะครับหลังจากที่มีการพิพากษาแล้วก็มีการพิจารณาคดีใหม่ซึงรีจะถูกถอดออกจากกองทัพแล้วก็ถูกจำคุกในฐานะของพลเรือนหลังคำตัดสินของศาลฎีกานะครับซึ่งก็เป็นวันนี้วันที่ 26 พฤษภาคมนั่นเองซึงรีนะครับหลังจากนี้ไปก็จะต้องย้ายจากเรือนจำพลทหารเข้ามาอยู่ในเรือนจำพลเรือนนะครับใช้เวลาอีกประมาณ 9 เดือนและก็จะได้รับการปล่อยตัวในเดือนกุมภาพันธ์ของปี 2023 นั่นก็คือกุมภาพันธ์ในปีหน้านั่นเอง และหลังจากที่ข่าวนี้ถูกประกาศออกมานะครับ ชาวเน็ตของเกาหลีจำนวนไม่น้อยเลยรู้สึกไม่พอใจนะครับกับการตัดสินนี้ของศาล และก็ได้มีการออกมาพูดคุยแล้วก็คอมเมนต์ถึงข่าวนี้กันอยู่ไม่น้อยเลย บางคนนะครับก็บอกว่าตอนนี้ทั้งโลกได้เห็นแล้วว่าระบบความยุติธรรมของเกาหลีนั้นมันค่อนข้างน่าขยะแขยงซะเหลือเกิน ฉันรู้สึกอายมากๆ และก็ยังมีนะครับที่บอกว่านี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นชัดเจนเลยว่าเงินนั้นมีอำนาจขนาดไหน เราควรปฏิรูประบบยุติธรรมนี้ทั้งระบบได้แล้วหรือเปล่า และก็ยังมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่บอกว่าความผิดรุนแรงถึง 9 กระทงขนาดนี้ แต่ใช้เวลาจำคุกเพียงแค่ปีครึ่งเองหรอ มันสมเหตุสมผลกันไหม นอกจากนั้นก็ยังมีนะครับที่บอกว่าเขาควรได้รับโทษจำคุกมากกว่านี้ บางคนก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่สมควรจบเพียงแค่ซึงรีคนเดียว ควรจะตามไปสืบหาคนที่มีความเกี่ยวข้องในความผิดนี้อีก ไม่อย่างนั้นเรื่องราวนี้ก็จะเกิดขึ้นอีกแน่นอน ซึ่งก็ถือว่าชาวเน็ตหลาย ๆ คนเลยนะครับไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินของศาล แต่ว่าก็ทำได้เพียงแค่ออกมาพูดถึงออกมาคอมเมนต์ถึงเท่านั้น ศาลก็ได้มีการตัดสินแล้ว ซึงรีก็กำลังได้รับโทษอยู่ในตอนนี้ ถ้าหากว่ามีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวของข่าวซึงรีนะครับ เราจะนำมาทำคลิปเล่าให้กับทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งหรือใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับข่าวคราวนี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยที่ใต้คลิปนะครับ สุดท้ายนี้ใครที่ติดตามเรื่องราวนี้กันอยู่นะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง หลังจากที่ตอนนี้ทางศาลได้มีการตัดสินออกมาแล้วเกี่ยวกับการจำคุกหรือว่าโทษของซึงรีที่จะได้รับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับที่ใต้คลิป และก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กดติดตามกด Subscribe ช่องOMK KPOP ของเราไว้ด้วย และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ